More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
We are linked together. We are linked together. We are linked together. We are linked together, together. Oh.
เอทออกมาเป็นชุดหนึ่งชุด แล้วก็ใช้ความคิด ใช้มันสมองใช้แรงงานของคนค่อนข้างเยอะกว่าจะได้มาเป็นหนึ่งชุดแบบนี้ที่เราเห็นครับ
อย่างชุดชุดย่าโมค่ะกลัวว่ามันจะมีดราม่าตามมาแน่ๆอะไรประมาณนี้พี่มา
อืมไม่กลัวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะมิสแกรนด์อยู่กับดราม่าอยู่แล้ว ถ้าใครจะดราม่าก็เรียนเชิญนะครับ แต่ว่าพูดตรงๆว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้มันเป็นเรื่องปกติมาก และเป็นเรื่องที่งดงามเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยๆเด็กรุ่นใหม่ไม่ อาจจะได้ยินคำว่าย่าโม แต่อาจจะยังไม่ได้รู้จักว่าย่าโมมีลักษณะแบบไหนวันนี้ก็แกะย่าโมออกมาแบบทุกกระเบียดนิ้วจริง ๆ นะครับ มองโลกในแง่บวกดีกว่านะครับ ถ้ามัวแต่มองโลกในแง่ลบเดี๋ยวย่าโมจะตามไปหาที่บ้านนะฮะ
มันเป็น
อะไรนะ
มันเหมือนเป็นสีสันให้กับเวที แกรนด์เลยในรอบเนี้ยรู้สึก
ก็ก็ ก็มันเป็นเรื่องปกติเมื่อสักครู่ก็มีไวรัลออกไปแล้วนะครับ หลายชุดก็ออกไปแล้วตอนนี้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กแล้วมีการเอาไปใช้ใน Twitter กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใน TikTok ตอนนี้มาแน่นแล้วครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนที่สร้างผลงานออกมาได้ดี แล้วก็ยิ่งนานวันขึ้นยิ่งหนักข้อมากขึ้นครับ ก็มีอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เรายังไม่เห็นเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นั่นก็คือมิสแกรนด์นครพนม กะละแม
กะละแม
ก็เลยยังไม่เห็นว่าตกลงมาจริงหรือเปล่าวะ โอเคสวัสดีครับโอเค
พี่วัดคะแล้วมีชุดไหนที่แบบว่าเข้าตาพี่วัด
ที่ว้าวว้าว
โอ้ มันไม่สามารถจะบอกได้นะครับเพราะว่าบางชุดมีความเป็นครีเอทีฟสูงอย่างเช่นบางชุดสะท้อนถึงวิถีชีวิตจริงๆอย่างเช่นปริญญาชาวนาผมว่าก็มีความรู้สึกได้ว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตคนไทยที่มันฝ่าฟันความยากจนทำไร่ไถนาส่งลูกเรียนจนได้รับปริญญาก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุ่งหญ้าแล้วก็น้องควายใช่ไหมฮะที่แบบช่วยกันทำมาหากินส่งเงินให้ลูกๆได้เรียนหนังสือมันก็สะท้อนชีวิต นะครับส่วนที่เราเห็นหลายๆอันนี่ก็เป็นวิจิตรพิสดารที่แบบจินตนาการออกมาลักษณะของชุดเป็นสีทองอันนี้สวยเยอะมาก
อืม
อะไรที่เป็นโหมดชุดสีทองอลังการนี่คือเยอะสุดๆละ
อืม
นะครับแต่ในสไตล์ครีเอทีฟผมว่าก็ไม่น้อยหน้าใครในปีนี้ครับ
จริงๆเกณฑ์การตัดสินปีนี้จะวัดจากอ่าความ
อืม
create หรือว่าความอลังการ
เออ ผมนั่งดูอยู่สักพักผมว่าต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่สร้างความจดจำ กับส่วนที่สร้างความสร้างสรรค์
อือฮึ
คงต้องแยกออกจากกันแล้วฮะในปีนี้ก็อยากจะให้ไปจะแบ่งจำนวนกันพอสมควรอะไรที่สร้างความจดจำสร้าง signature สร้างความรู้สึก นะฮะและ repeat ประวัติศาสตร์อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ create สร้างสรรค์อันนี้เราก็จะต้องให้ความอลังการความวุ่นวายนะหนึ่งคนเล่นเป็นสามคนนะครับและความพยายามที่จะทำอะไรให้มันยากๆแต่สามารถ control ด้วยตัวเองได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสร้างสรรค์แล้วก็เป็นความชำนาญเฉพาะกิจครับ
พี่วัดไทยเรื่องนึงเห็นว่าไป กัมพูชามา
เออ
อ๋อไม่ฮะก็ไปธุระครับ
หลายคนก็จับจ้องว่าเอ๊ยยังไง
แต่หลายคนก็จับตาว่าอาจจะย้ายเจ้าภาพหรือเปล่าครับ
เออยังคงยืนยันว่าปีนี้เจอกันที่เมียนมาเหมือนเดิมที่
อ๋อ
ที่ไปคุยก็คือยังไม่ได้ confirm อะไรเป็นทางการนะครับแต่หมายถึงในอนาคตอาจจะเป็นไปได้
อ๋อ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปได้ในปีนี้นะครับแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าถึงขั้นที่เราจะพูดคุยได้ นะฮะซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันในระดับหนึ่งครับ
อือฮึ
นะฮะแต่คนที่ผมไปคุยไม่ใช่คนท้องถิ่นกัมพูชานะครับผมคุยกับ คนอิตาลีนะครับที่นั่นนะฮะ
อ๋อ
เป็นไปได้ไหมครับปีสองพันยี่สิบห้า
นะ ก็ตอนนี้สองพันยี่สิบห้าก็มีแย่งๆกันอยู่สองประเทศสามประเทศนะครับก็
เป็นแถบไหน
ก็
โซนโซนไหนครับ
ก็มีทั้งเอเชียและลาตินนะพูดตรงๆนะไม่เป็นไรไปลุ้นเอาฮะ
อ่าฮะ
เอาเอาเป็นว่าที่ไหนให้เงินเยอะกว่าก็ไปที่นั่น อันนี้พูดเรื่องจริงครับ
เออ
อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นนะครับ
รักเงิน
ซึ่งเราก็ได้เงิน
เพราะองค์กรเรา
เพราะเราคือมหาชนเรารักเงินนะเพราะว่าอย่างลาตินก็ก็ก็เขาก็ ให้เงื่อนไขมาน่าสนใจ
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าในในในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีอีกหนึ่งประเทศที่ให้เงื่อนไขมาน่าสนใจเยอะกว่าอีกนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็ระยะยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูควบคู่กันไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันยังไม่มีอะไรคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นครับแต่ปี สองพันยี่สิบห้า มีเจ้าภาพแน่นอน
อือฮึ
เร็วๆนี้ นะฮะภายในพฤษภาคมต้องมีการคาดว่า ต้องมีอะไรที่เสร็จเรียบร้อยครับ นะฮะโอเคนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ